สาธุค่ะ ภาวนาได้หมื่นกว่าแล้วค่ะ โอ้โห เยี่ยมยอดมากๆเลยนะคะ เจี๊ยบก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ที่อุตส่าห์เอาบุญมาฝากนะคะ ดีมากๆค่ะ การบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังนะคะ เป็นการทำบุญนะคะ ที่ได้อานิสงส์สูงมากค่ะ เนื่องจากเป็นการทำบุญด้วยจิตนะคะ ผู้ที่จะทำบุญด้วยจิตได้นะคะ ต้องมีกำลังของจิตนะคะ ที่จะมาทำการสวดมนต์บริกรรมภาวนาได้ค่ะ สวดวันละหมื่นนะคะ ก็จะได้กำลังบุญนะคะ ทับทวีไป โดยที่เวลาที่เราบริกรรมเนี่ยนะคะ จิตเราต้องนิ่งนะคะ จิตเราต้องเบา จิตเราต้องสบายนะคะ ให้เชื่อมกับกระแสคลื่นบุญบารมีนะคะ ให้ทิ้งความคิดที่ไม่ดีออกไปค่ะ ให้อยู่กับคลื่นบุญนะคะ ให้ใจอยู่ในบุญค่ะ ถ้าใจอยู่ในบุญ ใจอยู่ในกระแสคลื่นพลังงานที่ดีนะคะ ชำระล้างจิตใจอยู่ตลอดนะคะ ใจก็จะใสค่ะ ก็จะดึงดูดแต่สิ่งที่ดีนะคะ อะไรที่ไม่ดีเนี่ย มันก็จะค่อยๆมาลายไปนะคะ ชีวิตก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ก็จะค่อยๆเริ่มเห็นทางสว่าง เริ่มเห็นแสงสว่างนะคะ เริ่มมีจิตใจเบิกบาน ชื่นบานนะคะ เริ่มที่จะมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ เจี๊ยบก็ขออนุโมทนาบุญและเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้มีกำลังใจในการตั้งใจหมั่นฝึกให้ได้ทุกวันนะคะ และถ้าเกิดมีผลลัพธ์ที่ดีนะคะ ก็สามารถนำมาแชร์กันได้นะคะ เพื่อให้เพื่อนๆกัลยาณมิตรคนอื่นๆนะคะ มาร่วมอนุโมทนาบุญนะคะ ก็ขอให้ได้บุญไปด้วยกันทุกคนและทุกวันเลยค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ